بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า ซิกรุลลอฮิ ซะบะบุนฟีนะญาติลอับดิมินัลมะฮาลิกนะครับ นั่นก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือให้เรานั้นปลอดภัยจากความพินาศนะครับมีหะดีษที่รายงานจากท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามาอามิลบนุอาดัมอามัลัน ไม่มีการงานใดที่มนุษย์จะกระทำขึ้นอันจาละฮุมินอาซาบิลลาห์มินซิกริลลาห์ซึ่งการงานที่มนุษย์ทำไปแล้วนั้นจะทำให้มนุษย์ปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮ์มากที่สุด ยิ่งไปกว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าฮาดาฟีฮิอันนะซิกรยุซัมมาอามัลาในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ว่าการซิกรุลลอฮ์นั้นก็นับว่าเป็นหนึ่งในการงานเหมือนกันนะครับโดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกการซิกรุลลอฮ์หรือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าการกระทำหรือการงาน วะอันนะฮูอะอซะมุลอามาลและการซิกรุลลอฮ์ยังเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วย ฟะซิกรุซะบะบุนฟีนะญาติลอับดิมินัลมะฮาลิกิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์เพราะอะไรพี่น้องเพราะการรำลึกถึงอัลลอฮ์จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากความพินาศรอดพ้นจากการลงโทษทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ฟะมันละฮะจะบิซิกริลลาฮิ ฉะนั้นผู้ใดก็ตาม ที่เขารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เป็นประจำ ฟะอินนัลลอฮะยุนจีฮุ มินกุลลิกัรบินอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงช่วยเหลือบ่าวคนนั้นให้รอดพ้นจากทุกๆความทุกข์ความกังวลวะลิฮาซากานัลอัมบิยาอุอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามอิซาวะกะอูฟีฎอยกินเอาฟีกัรบินวะชิดดะยัซกุรูนัลลอฮะอัซซะวะญัลละด้วยเหตุนี้บรรดานบีนะครับ เวลาที่บรรดานบีเหล่านั้นประสบกับความคับแค้นประสบกับความทุกข์ประสบกับภาวะที่เดือดร้อนนะครับบรรดานบีเหล่านั้นจะรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะช่วยเหลือให้รอดพ้นจากความเลวร้ายที่บรรดานบีเหล่านั้นกำลังประสบนะครับดังตัวอย่างที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะอัยยูบะอิซนาดาร็อบบะฮูอันนีมัสซะนียัดดุรวะอันตะอัรฮัมุรรอฮิมีนและจงระลึกถึงขณะที่ท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามได้เรียกได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงความทุกข์ ได้ประสบกับตัวของข้าพระองค์ท่านนบีอายุบป่วย ไม่สบายถึงขนาดที่ลูกเต้าเนี่ยคนใกล้ชิดเนี่ยหนี หายจากท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามและท่านนบีอายุบมาอยู่ในสภาพเช่นนั้นเนี่ยวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็บอกว่าว่าอันตะอัรฮัมุรรอฮิมีนและแท้ที่จริงพระองค์คือผู้ที่เมตตามากที่สุด ฟัสตะญับนาละฮูแสดงว่าท่านนบีอายุบอยู่ในภาวะที่คับขันเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยหนีไปหมดแล้วขนาดภรรยาเองท่านนบีอายุบยังเข้าใจว่าภรรยาเนี่ยหนีท่านไปเลยท่านก็ยกมือวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ฉะนั้นการขอดุอาเป็นอะไรพี่น้องเป็นซิกรุลลอฮ์เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์เมื่อท่านนบีอายุบขอดุอาอัลลอฮ์บอกฟัสตะญับนาละ เราตอบรับดุอาของอายุบฟะกะชัฟนาบิฮิฟะกะชัฟนามาบิฮิมินดุรรินและเราได้ขจัดในสิ่งที่อายุบเผชิญจากความทุกข์ใช่ไหมครับโรคต่างๆวะอาตัยนะฮูอะฮละฮูวะมิสละฮุมมะอะฮุมเราะห์มะตันมินอินดินาวะซิกรอลิลอาบิดีนและอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำให้ครอบครัวของท่านนบีอายุบเนี่ย นะครับและคนที่ใกล้ชิดเนี่ยที่เคยหนีหายไปแล้วเนี่ยกลับคืนมาหาท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามเหมือนดังเดิมเหมือนตอนที่มีอยู่ก่อนหน้านั่นเป็นเพราะอะไรพี่น้องเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์และเป็นข้อเตือนใจแก่บรรดาผู้ที่เคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์แล้วอัลลอฮ์ตะอาลายังกล่าวไว้อีกอายะหนึ่งเป็นการบอกเล่าถึงเรื่องราวของนบีอีกท่านคือท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม อัลลอฮ์บอกว่าซันนูนอิซซะฮะบะมุฆาฎิบัน และจงระลึกถึงขณะที่ซันนูนคือใครพี่น้องท่านนบียูนุส เรียกร้องเชิญชวนกลุ่มชนของท่าน ที่ในนาวาแต่ปรากฏว่าคนในหมู่บ้านไม่มีใครเชื่อไม่มีใครศรัทธาเลย ท่านนบีอายุบโกรธพี่น้อง ออกจากบ้านหนีออกจากบ้าน แล้วคิดว่าอัลลอฮ์บอกฟะซันนะอัลลันนักดิรอะลัยฮิ อายุบยูนุสคิดว่าอัลลอฮ์ตะอาลาคงจะไม่เอาโทษ คงจะไม่ให้ท่านประสบกับความทุกข์ยากเพราะท่านเป็นนบี ใช่ไหมครับแต่ท่านออกไปจากหมู่บ้านในสภาพที่โกรธแต่ปรากฏว่าขึ้นเรือโดยสารไปแล้วเนี่ย ระหว่าง อยู่กลางทะเลเนี่ยมันเกิดขึ้นลมพายุ ใช่ไหมครับจนกระทั่งว่าคนในเรือบอกว่าอะไรบอกว่าหากว่าเรายังอยู่สภาพเช่นนี้จมกันทั้งเรือจมกันทั้งลำแน่นอน ก็เลยต้องมีการจับฉลาก ปรากฏว่ามีการจับฉลากแล้วเนี่ยมีหลายคนด้วยกันที่จับฉลากขึ้นมาแล้วจะต้องโดดลงทะเลและหนึ่งในนั้นก็คือท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามพอสุดท้ายก็ต้องโดดลงทะเลแต่แล้วเกิดอะไรขึ้นพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาให้ปลาวาฬตัวใหญ่เนี่ยมากินท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งว่าอยู่ในท้องของปลาวาฬและเมื่ออยู่ในภาวะคับขันเช่นนั้นแล้วเนี่ย ฟานาดาฟิซซุลุมาตท่านนบีอายุบวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในขณะที่อยู่ในความมืดทั้งสามอยู่ในท้องปลาวาฬอยู่ในตัวปลาอยู่ในท้องปลาวาฬอยู่ในความมืดของท้องทะเล อยู่ในความมืดของยามค่ำคืนอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานักอินนีกุนตุมินัลซอลิมีนขอดุอาบอกว่าโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานักมหาบริสุทธิ์มีแด่พระองค์แท้ที่จริงข้าพระองค์คือหนึ่งในหมู่บรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของข้าพระองค์เองขอดุอาซิกรุลลอฮ์อัลลอฮ์บอกฟัสตะญับนาละฮู แล้วเราก็ตอบรับดุอาของยูนุส วะนัจญัยนาฮุมินัลฆัมและเราทำให้ยูนุสรอดพ้นจากความทุกข์วะกะซาลิกะนุนจิลมุมินีนและดังกล่าวนั้นแหละเราจะช่วยเหลือบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วสาเหตุที่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาช่วยเหลือท่านนบียูนุสคืออะไรพี่น้องคือการที่ท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสาเหตุที่สำคัญประการที่สามอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอายะอีกอายะหนึ่งบอกว่าฟะลาลาอันนะฮูกานะมินัลมุซับบิฮีนและถ้าหากว่ายูนุสไม่เคยเป็นหนึ่งในหมู่บรรดาผู้ที่แซ่ซ้องสดุดีให้แก่อัลลอฮ์แปลว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ถึงอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างมากแล้วแล้วก็อัลลอฮ์บอกว่าลาลาบิซาฟีบัตนิฮีอิลายามิยุบอะซูนยูนุสจะต้องอยู่ในท้องของปลาวาฬตัวนั้นตราบจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เป็นแน่แต่สาเหตุอันเนื่องมาจากว่าเดิมทีแล้วท่านเป็นคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากฉะนั้นเมื่ออยู่ในภาวะที่คับขันเมื่ออยู่ในภาวะที่เราตกที่นั่งลำบากอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะช่วยเหลือบรรดาบ่าวของพระองค์ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ที่เขานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือพวกเราและปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากความเลวร้ายความพินาศและการลงโทษต่างๆนั่นก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนั่นเองฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่กระทำการงานเหล่านี้นั่นก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงช่วยเหลือพวกเราและปกป้องและคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากความเลวร้ายและความพินาศและการลงโทษของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ วะซัลลัม